สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับสถาบันวิจัยและพัฒนา และนี่คือ Extract วิจัย กระเทาะแก่นสารผ่านผลงานวิจัย สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Extract วิจัย กระเทาะแก่นสารผ่านผลงานวิจัยครับ วันนี้อยู่กับนักวิจัยดีเด่นอีกท่านหนึ่งครับ ที่มีความสามารถแล้วก็ได้รับทุนสนับสนุนจากหลาย ๆ แหล่งนะครับ แล้วก็มีผลงานที่เป็นที่ประจักษ์กับทุกท่านนะครับ วันนี้ขอต้อนรับอาจารย์อู๊ดนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ เดี๋ยวให้อาจารย์อู๊ดแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ดิฉันรองศาสตราจารย์สุกัญญากอมจอหอนะคะ ปัจจุบันนี้สังกัดอยู่ที่สาขาเทคโนโลยีอาหาร คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ
ครับอาจารย์อู๊ดครับจะถามอาจารย์อู๊ดเพราะว่าได้ยินชื่อเสียงของอาจารย์อู๊ดต้องเรียกแบบนี้เลยว่าเป็นชื่อเสียงแล้วก็เห็นผลงานของอาจารย์อู๊ดเนี่ยมาจากหลายๆงานที่เป็น งานแสดงผลงานวิชาการเองนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของการออกเป็น Marketplace เป็นตลาดต่างๆเพราะว่า บอกว่าอาจารย์เนี่ยสอนทางด้านนี้ด้วยเนี่ยจะถามว่าตอนนี้อาจารย์มีผลงานวิจัยนะครับอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะสำหรับถ้าบอกว่าแนวทางในการทำวิจัยนะคะเรางานวิจัยของเราเนี่ยเราจะทำเป็นทีม ผลงานที่ผ่านมาที่ออกมาได้นี่ก็ต้องขอบคุณทีมงานวิจัยนะคะมีเบื้องหลังอีกหลายคนมากที่ทำให้ทุกท่านเห็นผลงาน ผ่านหน่วยแหล่งทุนต่างๆนะคะซึ่ง ทีมงานเราเนี่ยงานวิจัยที่เราถนัดก็คืองานวิจัยเกี่ยวกับข้าวและแป้งเพราะฉะนั้น งานวิจัยที่ถูกนำเสนอก็จะ ผลิตมาจาก Product ที่มาจากแป้งและข้าวเป็นส่วนใหญ่นะคะ
อื ก็คือเราจะเลือกโจทย์ของเราก็คือเป็นแป้งนะครับแล้วก็ความหมายของอาจารย์ที่ก้าวเข้าใจก็คือแป้งทำอะไรได้บ้างแป้งช่วยทำอะไรได้บ้างใช่ไหมฮะ
ค่ะก็จริงๆเราฐานมาจากข้าวดีกว่านะคะเป็นข้าวคือ
อ๋อ ครับ
ก็สืบเนื่องมาจากประเทศไทยเราเนี่ยเราผลิตข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศ
ครับ
ทั้งบริโภคในประเทศทั้งส่งออกแต่ทีเนี้ยปัญหามันก็มีว่าเราจะพบว่าราคาข้าวในบ้านเราเนี่ย มันไม่เคยเพิ่มขึ้นถึงระดับที่เป็นที่น่าพอใจของเกษตรกรแล้วประกอบกับในปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคอย่างเราเนี่ยเรามักไปโทษว่าข้าวเนี่ยเป็นต้นเหตุของปัญหาหลายๆอย่าง
ไม่เคยเพิ่มขึ้น อ๋อ
ก็ทำให้พฤติกรรมการบริโภคข้าวของคนไทยเราเนี่ยเปลี่ยนไปก็คือบริโภคน้อยลงแต่เรายังคงปลูกข้าวอยู่
ลดลง อืม
เพราะฉะนั้นในฐานะนักวิจัยเราก็มองว่าเราทำอย่างไรที่จะใช้ประโยชน์จากข้าวนอกจากเราบริโภคเป็นอาหารมื้อหลักได้แล้วมันประกอบกับเราจะพบว่าภูมิปัญญาไทยเราเนี่ยเรามีผลิตภัณฑ์อาหารหลายๆอย่างที่ใช้ข้าวและแป้งเป็นวัตถุดิบหลักแต่มันยังคงเป็นแค่ภูมิปัญญาเราทำอย่างไรที่จะยกภูมิปัญญานั้นสู่สากลแล้วสู่เชิงพาณิชย์ได้
อ๋อ อืมครับผม เห็นภาพเลยเพราะว่าพฤติกรรมของคนไทยเปลี่ยนไปแล้วแน่นอนว่าสภาพอากาศเองแล้วก็ ทางด้านตลาด ก็เปลี่ยนไปคู่แข่งก็มีมากขึ้นในการปลูกข้าว ทีนี้ก็เลยมาสู่คำถามต่อไปที่ว่าอาจารย์เลือกในส่วนของ การ ดัดแปลงหรือแปรรูปเป็นอะไรครับที่อาจารย์ลองเริ่มทำเลยอะฮะ
ค่ะก็คือเราก็โจทย์เราในกลุ่มเราเนี่ยพอเราเริ่มจากข้าวและแป้งเนี่ยมันก็เหมือนเพิ่มเชิงลึกให้เรามากขึ้นทำให้เรามีองค์ความรู้ในเรื่องของข้าวและแป้งมากขึ้นงานชิ้นแรกเลยที่เราหยิบขึ้นมาแล้วเป็นเชิงประจักษ์ก็คือการพัฒนาเส้นหมี่โคราชนะคะอันนี้เป็นงานชิ้นแรกที่ได้รับทุนสนับสนุนจากสวก.ชิ้นแรกๆเลยก็คือเรามองว่าผัดหมี่โคราชเนี่ย
อืม
ถ้าคนผัดไม่เป็นเนี่ยก็จะเป็นปัญหาเวลาเราซื้อกลับบ้านไปเขามีวิธีการให้เราทำก็จริงแต่พอเราผัดแล้วมันไม่เหมือน
ครับ มันไม่เหมือน
ใช่ทีนี้เราก็คิดว่าผัดน่ะถึงแม้เราผัดมันก็ไม่เหมือนกับข้างซอง
ครับ
ทีมนักวิจัยเราก็มีความคิดว่าถ้าเราเอาแค่เส้นหมี่โคราชมาลวกแล้วคลุกน้ำปรุงอย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถได้เหมือนเรากินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแห้งอย่างเงี้ยก็จะสะดวก
อื ม อ๋อเออเออเออ
อันนั้นเป็นงานวิจัยชิ้นที่เราถือว่าโดดเด่นอีกชิ้นหนึ่งก็คือทำให้เราไม่ต้องผัดหมี่โคราชเราบอกว่าผัดหมี่โคราชไร้กระทะก็คือเราสามารถใช้ลวกเส้นและคลุกน้ำปรุงได้เลยค่ะอันนี้มันก็ทำให้ภูมิปัญญาเราสู่สากลแล้วก็เข้ากับพฤติกรรมการบริโภคของผู้บริโภคได้มากที่สุดนะคะ
โดดเด่นเลยใช่ไหมฮะ อืม ครับทีนี้จะขอลงลึกไปอีกว่าแล้วเราแบบมันมีในส่วนของตัวที่ช่วยทำให้เส้นบะหมี่เนี่ย มันปรุงได้ง่ายขึ้นมันทานได้ง่ายขึ้นเนี่ย มันใช้ในส่วนของหลักการใดมาครับอาจารย์
ค่ะก็ต้องใช้ในศาสตร์ของสาขาที่เราสังกัดอยู่นะคะก็คือเทคโนโลยีอาหารนะคะก็คือเราใช้ในการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของแป้งให้มันเหมาะที่จะแทนที่จะเอาไปผัดมาลวกเราก็ใช้เทคโนโลยีการดัดแปลง
<chuckles> ครับ
แป้งนะคะเราก็จะเป็น modified starch ตัวหนึ่งที่จะเอามาเสริมลงในก็คือวัตถุดิบหลักในการผลิตเส้นหมี่โคราชก็คือแป้งข้าวเจ้า
อืม ใช่ ครับ
ถ้าในสมัยโบราณเลยเราก็ใช้ในการโม่ข้าวสารนะคะที่เป็นข้าวแข็งนะคะให้เป็นน้ำแป้งแล้วก็เอาไปปาดบนกระทะนะคะที่มีผ้ารองแล้วก็เอาไปผ่านกับวิธีจนได้เส้นออกมาแต่เส้นนั้นน่ะมันเหมาะแก่การผัดแต่เนื่องจากเราบอกว่าเราเพื่อทำให้
อืมอืมครับครับ
product เราเนี่ย เข้ากับไลฟ์สไตล์หรือพฤติกรรมของผู้บริโภคเราก็มีแนวคิดว่าทำอย่างไรเส้นนั้นจะแค่ลวกแล้วก็มาคลุกน้ำปรุงได้เลยเราก็ มีการเพิ่มเติม modify starch หรือแป้งดัดแปลงลงไปเพื่อที่จะทำให้
ครับ
การปรุงสุกนั้นง่ายขึ้นเพียงแต่การลวกในน้ำร้อน ที่น้ำร้อนเดือดแล้วก็เอามาคลุกกับเส้นได้เลยเทคนิคก็คือการใช้แป้งดัดแปลงเข้าไปช่วย
อืม อืมเป็นการใช้ตัวแป้งดัดแปลงนะครับแล้วก็ทำให้ไม่เสียคุณค่าทางอาหารแล้วก็เรียกว่าเป็นการยกระดับนะครับใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะก็ทำให้ภูมิปัญญาน่ะเข้าใกล้ผู้บริโภคได้มากที่สุดแล้วทำให้มันไม่หายไปจากบ้านเราเพราะหนึ่งหมี่โคราชเนี่ยก็อยู่ในความขวัญของจังหวัดนครราชสีมาเราก็ทำยังไงที่จะ
ไม่มากขึ้น <laughs> จังหวัดนครราชสีมา
เข้ามาอยู่ในพฤติกรรมการบริโภคของผู้บริโภคได้มากที่สุดเราก็นำไปสู่เชิงพาณิชย์แล้วก็การ
อืม
มองถึงการส่งขายออกไปตลาดต่างประเทศมันก็จะสะดวกง่ายขึ้นสำหรับผู้บริโภค
อืม ตอนนี้ในส่วนของ product ที่ทำเป็นหมี่โคราชเนี่ยก็คือออกจำหน่าย
ค่ะ
โดยแล้วใช่ไหมฮะ
ก็คือสำหรับหมี่โคราชเนี่ยจริงๆเป็นแหล่งทุนที่เรามีเอกชนร่วมทุนด้วย
อืม
คือเราได้รับทุนสนับสนุนจากสวกเนี่ย2เฟสติดต่อกันนะคะก็จะมี
ครับ
ผู้ประกอบการที่เป็นเอกชนร่วมทุนด้วยซึ่งตรงนี้ผู้ประกอบการเขาก็ได้สิทธิ์ ในการที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกจำหน่ายนะคะ
ครับ อืม ถือว่าเป็นก้าวใหม่ของผัดหมี่โคราชนะครับยังไงก็ฝากตัว product นี้นะครับสำหรับท่านใดที่เห็นตามตลาดหรือว่าสนใจนะครับก็ติดต่อกับนักวิจัยนะครับแล้วทีนี้เห็นว่าอาจารย์บอกว่ามีตัวอื่นด้วยที่ทำใช่ไหมฮะ
ค่ะ เราก็สืบเนื่องมาจากเราเดินสายทางของข้าวและแป้งนะคะก็ยังมีภูมิปัญญาอันนี้อาจจะไม่ใช่เฉพาะของโคราชแต่เป็นในภาคอีสานเราจะได้ยินคำว่าข้าวโป่ง
อ่าข้าวโป่ง
ค่ะหรือข้าวเกรียบว่าว
ข้าวเกรียบว่าว <laughs> ใช่ใช่ครับ
เราจะพบได้ตอนนี้ตามสี่แยกไฟแดงต่างๆแต่
<laughs> ต่างๆเลย
ไม่ทราบว่าผู้บริโภคหลายคนเคยประสบปัญหาไหมเมื่อเราซื้อข้าวโป่งแผ่นใหญ่ๆมา
มันแตก
ใช่ พอก้าวกัดแล้วเป็นไงคะ
<laughs> ก็คือหกมันแตกเต็มหมดเลยฮะหกหมดเลย
มันเต็มหน้าตักเลย ค่ะ อันนั้นก็คือแล้วภาชนะบรรจุก็คือถุงหูหิ้วผูกใช่ไหมคะ
ครับใช่ใช่ฮะ
ซึ่งมันก็คือเป็นภูมิปัญญาที่ชาวบ้านเราใช้แปรรูป เหมือนเป็นขนมขบเคี้ยวในอดีตแต่พอในปัจจุบันเนี่ยเราจะทำอย่างไรให้ข้าวเกรียบว่าวแผ่นใหญ่ๆนั้นนะคะมาเป็น
ครับ
snack
อืม
นะคะ ที่เป็นสากลแล้วบริโภคได้ทุกช่วงวัย
ครับ
ถ้าพูดถึงข้าวโป่งก็จะมองถึงคนสูงอายุได้
ผู้สูงอายุ
นะคะ
ครับ
เราทำยังไงที่จะทำให้เป็น snack
ครับ
ได้เราก็เลยมีแนวคิดในทีมวิจัยแล้วว่าเราลดขนาดลงดีไหม
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นในงานวิจัยอันนี้เราก็ได้รับทุนวิจัยจากสวก2เฟสเหมือนกัน
ครับ
เฟสแรกเนี่ยเราลดขนาดลงให้เขามีชิ้นเท่าขนาดเท่ากับพวกมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบขนาดประมาณนั้นก็คือเข้าปากคำเดียวได้เลย
อืม ครับ
แต่ตรงนี้เราก็ใช้ความเป็นเทคโนโลยีอาหารเข้าไปด้วยอีกประการหนึ่งก็คือในทีมวิจัยเราก็ยังมีนักวิจัยที่เชี่ยวชาญเรื่องเอนไซม์จากรากย่านกระพังโหมหรือเครือตดหมูตดหมาค่ะเราก็ใช้ตรงนั้นนะคะมาเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำให้
อ่าครับ
กระบวนการผลิตข้าวเกรียบว่าวเนี่ยง่ายขึ้นหรือข้าวโป่งเนี่ยง่ายขึ้นเพราะเขาผลิตจากข้าวเหนียวเขาจะเหนอะหนะติดมือเราก็ใช้
อืม
วิทยาการทางด้านเทคโนโลยีอาหารเนี่ยค่ะช่วยทำให้กระบวนการผลิตเนี่ยง่ายขึ้น
ครับ
แล้วก็ลดขนาดของข้าวโป่งจากแผ่นใหญ่ๆให้เหลือแผ่นเท่ากับใกล้เคียงกับมันฝรั่งแผ่นทอดกรอบเพื่อสะดวกในการบริโภค
ผมนึกถึง
อันนี้สำหรับเฟสแรกค่ะ
เสร็จแล้ว นึกถึงขนมขบเคี้ยวที่เป็นถุงขนมถุงอ่ะใช่ไหมครับอืม
ใช่ ค่ะ แต่ทีนี้พอเฟสนั้นนะเสร็จแล้วเรายังใช้แรงงานคนอยู่
ครับ
ก็คือมันยากค่ะเนื่องจากพอเป็นข้าวเหนียวเนี่ยความเหนอะหนะการจัดการในกระบวนการผลิตมันจะยาก เราก็มีแนวคิดว่าถ้าเรามีเครื่องมือขึ้นมานะคะพอเป็นเฟสที่2เนี่ยเราก็ในการที่จะพัฒนาเป็นเครื่องมือสำหรับที่จะใช้ในกระบวนการผลิตข้าวเกรียบว่าวเราก็มีการพัฒนาเครื่องมือในเฟสที่2ซึ่งก็จะลดการใช้แรงงานคนและทำให้กำลังการผลิต
ครับ
ต่อวันเนี่ยเพิ่มมากขึ้น
อืม
ทำให้สามารถผลิตสู่เชิงพาณิชย์ได้คือเป้าหมายเราเนี่ยเราจะทำให้ข้าวเกรียบว่าวเนี่ยสามารถผลิตเชิงพาณิชย์ได้ในปริมาณที่มากพอค่ะก็จะเป็นเฟสของการพัฒนาเครื่องมือเข้ามา
อืม อื
ค่ะ
มทีเนี้ยคือ อยากจะ ให้อาจารย์ลองแบบมองภาพว่าในส่วนต่อไปอะครับ การกระจายไปสู่ตลาดต่างๆหรือว่าการที่จะให้คนรุ่นใหม่ มีแนวคิดกลับมานิยมในส่วนของข้าวโป่งนะฮะอาจารย์
ค่ะก็คือ ปัจจุบันนี้ทีมวิจัยเราจะมุ่งทำวิจัยที่เป็นเชิงพาณิชย์ ก็คือเราเคยได้รับเราจะได้ยินว่างานวิจัยส่วนใหญ่เราจะขึ้นหิ้งหมดไม่ขึ้นห้างใช่เราก็งานวิจัยเราหลังๆเนี่ยเราจะมีผู้ประกอบการเป็น
ขึ้นหิ้งไม่สู่ห้าง
partner
ครับอื
ทุกโครงการวิจัยเพราะว่าเรามองว่าผู้ประกอบการนี่แหละที่จะเป็นคนเอาผลิตภัณฑ์เราขึ้นห้าง
ม อืมอืมอืม
เพราะเราด้วยกระบวนด้วยเราเป็นนักวิจัยเนี่ยโอกาสที่เราจะทำอะไรออกสู่เชิงพาณิชย์เนี่ย
ครับ
ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นงานวิจัยของทีมวิจัยเราหลังๆเราจึงมีผู้ประกอบการเข้าร่วม
อืม
เกือบทุกโครงการนะคะทั้งที่อยู่ในจังหวัดนครราชสีมาเองหรือจังหวัดอื่นเพราะว่าจากตรงนี้เขาจะช่วยทำให้งานวิจัยเราเนี่ยสามารถไปผลิตในเชิงพาณิชย์ได้
ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็มองว่า เราก็ยังประเด็นที่ว่าเรามองว่าภูมิปัญญาในจังหวัดนครราชสีมาหรือภูมิปัญญาในภาคอีสานเราหรือแม้แต่ในประเทศไทยเราตัวไหนที่พอเราจะเอากระบวนการวิจัยใส่เข้าไปแล้วเพื่อทำให้เขามีความเป็นสากลได้เข้าถึงผู้บริโภคได้
ครับ ครับ
มากขึ้นเราก็พยายามจะมองงานวิจัยตัวนั้นซึ่งในปี
อืม
67 เนี่ยเราก็หยิบภูมิปัญญาท้องถิ่นหลายหลายภูมิปัญญานะคะขึ้นมาเพื่อที่จะ
ครับ
พัฒนาให้สู่พาณิชย์เช่นข้าวแผะอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเคยจะได้ยินข้าวแผะ
อ่า เดี๋ยวนะข้าวแผ่
นะคะ ก็เหมือนเขาบอกว่าเป็นอาหารเหมือนข้าวต้มบวกแกงป่าก็คือข้าวต้มที่ใส่ผักและใส่พริกด้วย
อ๋อเคยเห็นครับเคยเห็นแต่ว่า
นะ
ไปลงพื้นที่อะต่างอำเภออะก้าวอะถึงจะเห็นอาจารย์แต่ว่ายังไม่เป็นที่นิยมกลับมาที่นิยมใช่ไหมฮะ
ใช่ก็คือว่ามันเนื่องจากกระบวนการทำอะไรเงี้ยเราก็มองว่าถ้าเราสามารถเอาตรงเนี้ยมาใส่กระบวนการทางวิทยาศาสตร์การอาหารแล้วทำให้เขาบริโภคง่ายขึ้นก็จะเป็นอีกแนวคิดหนึ่งแต่อันนี้ยังอยู่ในกระบวนการขอรับ
ครับ อาจจะเป็น
สนับสนุนทุนวิจัยอยู่
อาจจะเป็นแบบว่า อาหารพร้อมทานแบบอุ่น่เวฟอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช ใช่ แค่ชงเหมือนเรามิโซะแห้งอะค่ะเหมือนแค่เติมน้ำไปเราก็จะได้ข้าวแผะทานแต่อันนี้ยังอยู่ในกระบวนการขอทุนสนับสนุนอยู่
อ่าครับครับ อ๋อใช่เพราะว่า ตัว texture ของข้าวแผ่คล้ายๆกับ
จะเหมือนข้าวต้มใช
ข้าวต้มเป็นซุปนะอาจารย์
่ ใช่ใช่
โอเคครับน่าสนใจมากเลยครับ
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเฟสที่อาจารย์กำลังจะ
ใช่ค่ะในอนาคตที่เป็นปีงบประมาณ67
ขอนะครับ ครับผม
ก็คืออันนี้ก็คือ มันเป็นกระบวนการหนึ่งของนักวิจัยอะค่ะเราจะต้องมีสต็อกของ proposal
อ่าอ่าอ่าครับผม
ในระดับหนึ่งเพราะว่าพอแหล่งทุนมาเนี่ยบางทีถ้าเรามาคิดณตอนนั้นเลยเนี่ยมันจะไม่ทันอย่างน้อยเราก็ต้องคิดทีมวิจัยเราไว้ว่าเราจะเดินทางไหนแล้วเราก็ต้องมองว่าเราจะสต็อกสำหรับในแหล่งทุนต่างๆมันก็มี
อืม
PMU ต่างๆเราทำยังไงที่จะเหมาะกับเราต้องรู้ว่าจริตของเราเนี่ยเหมาะกับ PMU ไหนใช
ครับ เหมาะกับอะไรแล้วก็จะไป่เรื่อยๆเป็นลู่นี้เรื่อย
เพราะ เราก็จะสามารถที่จะพัฒนา proposal ได้ตรงกับความต้องการของแหล่งทุนด้วย
อืม
ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นการ KM แล้วก็เป็น best practice นะครับสำหรับการ stock ตัวการเขียนข้อเสนอหรือว่าโปรเจกต์ที่เราจะทำเนาะเตรียมไว้เลยนะฮะนี่ถือว่าดีมากเลย
แล้วก็เราควรโฟกัส งานวิจัยเรานะคะไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
มันจะทำให้องค์ความรู้ที่เรามีอยู่นะมันเอามาใช้ประโยชน์ต่อยอดไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราทำงานวิจัยที่หลากหลายมันก็เหมือนเรามีคลังของวัตถุดิบที่เป็นในเรื่องของวิชาการน่ะอยู่อย่างจำกัดมันก็ทำให้เวลาเราพัฒนาข้อเสนอโครงการเราต้องใช้เวลาที่นานขึ้น
ครับ อืม
แต่เราถ้าเราเดินไปทางเดียวเนี่ยเราก็จะเดินลึกขึ้นลึกขึ้นแล้วข้อเสนอโครงการเรามันก็จะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆ
ครับแต่เป็นการเดินลึกลึกเข้าไปแต่ไม่หลง
ใช่
อ่า
<laughs> เพราะเรามีเข็มทิศ
จะมีเข็มทิศแล้วก็จะมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ที่เราทำใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ขอเล็กน้อยครับอาจารย์อยากทราบว่าเวลาทำตัวงานวิจัยที่เป็นเกี่ยวกับอาหารหรืออะไรเงี้ย อาจารย์เจอปัญหาอะไรที่ เจอบ่อยเลย
คือจริงๆแล้วงานวิจัยทุกงานเลยค่ะมีปัญหาหมดเพราะว่าเวลาเราทำงานวิจัยเราทำบนสมมติฐานว่ามันจะทำได้
ครับครับ
ก็คืองานวิจัยเนี่ยถ้าเรารู้แล้วเราก็จะไม่ทำแสดงว่าสิ่งนี้เรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นความท้าทายโดยเฉพาะงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์มันไม่ได้มีการทำครั้งเดียวแล้วเสร็จ
<laughs> ครับ
บางทีเราอาจจะต้อง prelim แล้วทำแลบซ้ำๆๆๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
ซ้
ปัญหาน่ะมันก็จะมีอยู่ตลอดเวลาเพราะว่า เราทำอาหารนะคะทำเพื่อความต้องการของผู้บริโภคไม่ได้ทำเพื่อตอบสนองความต้องการของเราเพราะฉะนั้นเราต้องไปลุ้นว่าเมื่อเราพัฒนาถึง
ๆครับ <chuckles> ครับ
Final Product แล้วเนี่ย
ครับ
Consumer Test แล้ว เขาจะโอเคกับเราไหม
จะโอเค กับเหมือนที่เราคิดไหมนะฮะความพึงพอใจ
ใช่ ค่ะ แต่ในกระบวนการ R&D เนี่ยก่อนที่เราจะทำเราก็ถามความต้องการของเขาแล้วก่อนแล้วล่ะผู้บริโภคต้องการอะไรแล้วเราก็มาผ่านกระบวนการ
ครับ
R&D เสร็จแล้วเราก็ไป consumer test อีกครั้งหนึ่งเราก็ลุ้นว่า
ครับ
มันจะเป็นไปตามเราคาดหวังไหมหรือบางครั้งสำหรับงาน
จะเป็นทำไม
วิจัยทางวิทยาศาสตร์อะค่ะเราอะต้องมีในห้องปฏิบัติการด้วยส่วนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการดำเนินการวิจัยบ้างแต่เราก็คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่เราอาจจะเจอแต่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องบริหารความเสี่ยงไว้ก่อนว่าถ้าเราจะเจอถ้าเราจะติดขัดด้วยเครื่องมือตัวนี้เราต้องมองไว้ว่าในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาเราเนี่ยเราจะไปใช้จากที่ไหนได้
อืม ครับ
ซึ่งก็โชคดีเรามีทั้งซินโครตรอนมีทั้งมทส อย่างเงี้ยค่ะเราก็สามารถที่จะลื่นไหลได้ที่จะทำให้งานวิจัยเราไม่ติดขัดคือก่อนที่เราจะทำงานวิจัยเราต้องรู้เราต้องคิดไว้ก่อนว่าปัญหาเรามันโอกาสจะเกิดมีอะไรบ้าง
อืม อืมอืมอืม
แล้วเราก็จัดการความเสี่ยงไว้ก่อนว่าถ้ามันเกิดเราจะแก้ปัญหาเนี้ยด้วยอะไรมันก็จะทำให้เราสามารถบริหารงานวิจัยได้ให้เสร็จสิ้นภายในปีงบประมาณเพราะอันนี้เป็นปัญหาหลักเลยสำหรับเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆที่เราต้องใช้ในการวิจัย
ครับ ครับผม ครับ อืมโอเคครับยอดเยี่ยมครับวันนี้ได้เรียกว่าไม่ใช่เกร็ดความรู้แต่เป็นองค์ความรู้ที่ เยอะมากนะครับกับ สมกับชื่อรายการที่ตั้งไว้คือกระเทาะแก่นสารจากงานวิจัยนี่เลยครับ ได้เยอะมากวันนี้แล้วก็อาจารย์อยากฝากอะไรในส่วนของ Product นิดนึงครับอาจารย์
ก็ถ้าในส่วนของผลิตภัณฑ์ในคณะทีมวิจัยเราเนี่ยก็คือเราพยายามจะหยิบภูมิปัญญาของท้องถิ่นอาจจะแค่โคราชหรืออีสานหรือทั้งประเทศเนี่ยขึ้นมาทำยังไงที่จะสู่เชิงพาณิชย์ได้แล้วก็ภูมิปัญญาเนี้ยจะถูก ส่งทอดไปอาจจะจำหน่ายทั่วประเทศหรือไปในต่างประเทศได้อันนี้ก็คือเป็นความคาดหวังว่าเรายังอยากเห็นคำว่าข้าวโป่งอยากเห็นคำว่าผัดหมี่โคราชอยากเห็นคำว่าข้าวแตนเนี่ยมันเป็น
ครับ
snack ที่ได้รับความนิยมแล้วก็เป็นสากลรวมทั้งเป็นผลิตภัณฑ์อาหารที่คนทุกชนชาติสามารถบริโภคได้
ครับ เชื่อว่าสิ่งนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับเพราะว่าในปีนี้แล้วก็ช่วงนี้ด้วยก็คือซอฟต์พาวเวอร์มากๆสำหรับอาหาร ของประเทศไทยแล้วก็ตอนนี้ซอฟต์พาวเวอร์มากสำหรับอาหารโคราช ครับผัดหมี่โคราชนะครับตรงนี้ก็เพิ่งเห็น
ค่ะ
นางงาม Miss Universe Thailand ก็โปรโมทตัวผัดหมี่โคราช
อื ม
เดี๋ยวเธอบอกว่าเธอไปแข่งเธอไปประกวดเธอก็จะเอาผัดหมี่โคราชไปแชร์ ก็หวังว่าจะมี product ของทางราชภัฏนครราชสีมาโดยอาจารย์สุกัญญาไปด้วยนะครับวันนี้ก็รู้สึก หิวผัดหมี่แล้วนะฮะ
<laughs>
ขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ได้ให้เกียรติกับรายการของเราพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับกับตอนต่อไปของ
ค่ะ
Extract วิจัยจะเป็นท่านใดงานวิจัยใดนะครับอย่าลืมติดตามนะครับกด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ